วันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ชื่อกิจกรรมว่าเอิ้นขวัญปันน้ำใจ
เอิ้นขวัญ ปันน้ำใจ เป็นการเรียกและโอบอุ้มกำลังใจให้กัน พร้อมแบ่งปันความรัก ความเมตตา และความช่วยเหลือแก่กัน เป็นการเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนให้กลับมามีแรงและศรัทธา ผ่านการหยิบยื่นสิ่งดีงามแก่กัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ หรือแม้เพียงรอยยิ้ม มันคือภาพของสังคมที่โอบกอดกันในยามทุกข์ และยินดีกันในยามสุข เป็นพลังเล็กๆ ที่รวมกันจนกลายเป็นแสงแห่งความหวัง ให้โลกอบอุ่นขึ้น
อันนี้เป้าหมายจริงๆของงานนี้นะเพื่อจะให้ คนเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในการระดมทุนจริงๆแล้วนะครับ เป็นการแสดงถึง พี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองที่ต้องการที่จะ หนุนเสริมให้กำลังใจ แล้วก็ระดมทรัพยากรซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นเงินที่จะไปส่งไปช่วยกับผู้ที่ประสบภัย มีสองภัยตอนนี้นะคือภัยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบที่ชายแดนไทยกัมพูชา กับภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วม อันนี้สองอย่างนี้ก็เป็นฐานสำคัญที่ทำให้เราเห็นว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่พี่น้องเราประสบภัยอย่างนี้ทางพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองที่ยังพอมีแรงมีกำลังแล้วเรามีเวทีประชุมกันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นโอกาสที่มาร่วมกันจัดงานที่จะระดมเรื่องราวเหล่านี้เพื่อจะให้เกิดการเสริมกำลังใจให้กับคนที่ยังต้องต่อสู้ในพื้นที่นะครับ หมายว่าต่อสู้กับชีวิตที่ต้องคอยลำบากที่ต้องต่อสู้กับเรื่องของผลกระทบจากการที่ต้องอพยพย้ายถิ่นตัวเองจากภัยการต่อสู้ของพี่น้องทางชายแดนไทยกัมพูชานะครับ อันนี้ก็ใช้กิจกรรมพวกนี้มาแสดงถึงการมีน้ำใจแล้วรำลึกถึงแสดงความเสียใจ กับผู้ที่เสียชีวิตไปกับภัยเหล่านี้นะครับ ทั้งที่เป็นพลเรือนทั้งที่เป็นทหารนะครับ ก็ถือว่าเหตุการณ์เหล่านี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำไงถึงจะเราจะช่วยกันที่จะให้ครอบครัวเขาได้หายเศร้าโศกได้หายความทุกข์ยากที่ต้องสูญเสียกับคนไปในขณะเดียวกัน คนที่ไม่ได้สูญเสียชีวิตแต่ว่าทรัพย์สินหรือว่าบ้านเรือนต่างๆที่ได้รับผลกระทบ อันนี้ก็มีเยอะนะครับ รวมทั้งต้องทิ้ง บ้านเรือนตัวเองไปอยู่ในศูนย์พักพิง หรือว่าบ้านญาติทั้งหลายทำไงถึงจะได้รับการฟื้นฟูการมาร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ก็จะส่งกำลังใจ ส่งกำลังทรัพย์ที่จะไปให้เขาได้มีโอกาสคลายความทุกข์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ
ชนเผ่าพื้นเมืองก้าวต่อไป ชนเผ่าพื้นเมืองก้าวต่อไป ชนเผ่าพื้นเมืองก้าวต่อไป